สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พักเที่ยงอีกแล้วนะคะ ดูเขาทำความสะอาด กล้าขึ้นไปไหมคะกระเช้า ทำความสะอาดสูงมาก โอ้รถมาส่งของ หนุ่มๆก็ทำงานกัน เราก็พักนะคะ สูงมากเลย ดูกระเช้า รถส่งของ ไป อ้าว วันนี้วันบรรยากาศดีนะคะ อากาศดีมากเลย แต่ก็ <laughs> หนาว เหมือนเดิมท้องฟ้าสวยงาม นกบินไปมา ดูชมรถวิ่งไปมาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พักอีกแล้วค่ะ ที่นี่10 โมงนะคะ ประเทศเดนมาร์กเนาะรถทัวร์ รถทัวร์ก็วิ่งไปมา ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะวันนี้ ไทยน้องนวลคุณยายสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ น้องนวลคุณยาย พักค่ะ เอาสัก15 นาที <laughs> ไม่มีคลิปลง 2-3 วันแล้วค่ะ ใครเนาะ ลุงหิมป้าเชาสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ รถก็มาส่งของอีกแล้วนะคะ มาเอาของ ถ้าไม่ได้ไปหา พี่ๆเพื่อนๆ ขึ้นไลฟ์ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไปตามหลังให้ ไปบ้านใครช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ทำงานค่ะ แต่ก็ไปแต่ไปช้าหน่อยนะคะ ดีหน่อยไอ้ที่ทำงานอยู่ ข้างถนนนะคะให้ชมรถวิ่งไปวิ่งมา ถ้าหน้าเห็ดแถวนี้เห็ดขึ้นเต็มเลยนะเนี่ย เห็ดเยอะ ดูปีนี้จะเยอะไหม แต่ฝนดี ฝนดีน้ำดีงี้ก็คง เห็ดคงขึ้นเยอะปีนี้ ชมบรรยากาศค่ะ ที่นี่10โมง10โมง11 12 13 14 15บ้านเราก็ประมาณบ่าย3โมงใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ วิวสวย ยังค่ะ พักเที่ยงค่ะน้องนวล ตอนนี้เพิ่งจะ10โมงเช้านะคะ เพิ่งจะ10โมงเช้า พักทานกาแฟทานข้าวเที่ยง ใช่ที่นี่ ตอนนี้10โมง10โมง16นาที พี่ก็เข้างาน10โมงครึ่ง หยุด10โมง ขอบคุณนะคะ คุณยาย น้องนวล ลุงเหินป้าเทานะคะ นันเพิ่งเอาไปให้แค่ <laughs> เอาขนมไปให้แค่ลูกเดียวนะคะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ เดี๋ยวตามไปอีก2ห่อ เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ยังเหลืออีก2ห่อ ขอบคุณ9ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วัน ตั้งแต่วันอะไรอ่ะ วันศุกร์หรือเปล่าก็ไม่รู้ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงคลิป ไม่มีคลิปลง ไม่รู้จะถ่ายอะไร ถ่ายแต่หงส์แต่ห่านก็ กลัวพี่ๆเพื่อนๆเบื่อชมกันก็ เลยไม่ได้ถ่าย เลยไม่ได้ลงอะไรเลย ไลฟ์พี่ก็ไม่มีไอเนี่ยข้าวเหนียวสังขยาเทพขอบคุณนะคะ บางทีเนี่ยพี่ก็ได้ไลฟ์เงี้ยวันธรรมดานะ ธรรมดาพี่ก็ได้ไลฟ์ตอนหยุดพัก แล้วก็ถ้าตอนเช้าออกมาทำงานก็จะไลฟ์สัก10นาที15นาที ถ้าอากาศดีนะ ถ้าฝนตกลมแรงก็ไลฟ์ไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นบริษัทให้เช่ารถกระเช้านะคะ ที่เห็นตรงโน้นก็ป้ายรถเมล์ ก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เมืองนอกก็เหมือนบ้านนอกเราอะ ยิ่งแถวชนบทยิ่งเหมือนใหญ่เลย ที่นี่เขาก็จะมีข้าวสาลีมีไอ้ข้าวไอ้นั่น แต่บ้านเราก็มีข้าวเนาะ ข้าวต้นข้าวต้น ไม่ได้ <laughs> เอาหิมะมาฝากหน่อยค่ะ <laughs> หิมะไม่มีแล้วค่ะยายเทพ เดนมาร์กนี่ไม่มีหิมะแล้วนะคะ รถบัสมาค่ะ สาย 500S อันนี้วิ่งเข้าเมือง เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะจอดที่ป้าย ที่นี่ไม่ได้ยืนโบกแบบบ้านเรานะ <laughs> โบกยังไงเขาก็ไม่จอดนะคะ <laughs> ใช่ไหมบ้านเราร้อนๆยิ่ง โอ้ย เดือนนี้เดือนหน้ายิ่งร้อนใหญ่เลย ไม่ค่อยมีคนค่ะ รถบัส ใช่ เดนมาร์กหิมะหมดแล้วเดนมาร์ก แต่ยังหนาวอยู่ กลางคืนก็ยังติดลบ แต่ไม่เยอะ ติดแค่ 1-2 องศา ตอนนี้ก็ประมาณ 7 องศา 6 องศา 7 องศาตอนเช้านี้ ใช่ฤดูกาลเปลี่ยนแล้วค่ะเนี่ยใบไม้ไอ้นี่ เห็นไหมคะนี่เขาแตกแล้วค่ะ เขาแตกแล้ว เดี๋ยวก็เขียวแล้วค่ะเนี่ย เขารอผลิใบออก ต้นไม้นี่ก็เหมือนกัน เขาก็เป็นกระปุ่มละตะปุ่มตะปุ่มตะป่ำ <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> เขาเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ยเขาจะออกใบแล้วนะคะ เขาจะออกใบออกไอ้นี่แล้ว อยากให้ถึงหน้าร้อนแย่แล้วแต่หน้าร้อนที่นี่ก็ ร้อนไม่เต็มที่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นฝนมากกว่า เห็นไหม นี่เขาก็ออกแล้ว เป็นตะปุ่ม ตะปุ่มตะป่ำ ก็จะออกใบ ออกใบออกดอก บางชนิดก็ออกดอกก่อนบางชนิดก็ออกใบก่อน อีกกี่เดือนอ่ะ นับก่อน <laughs> โอ้ รถคันนี้จะพัง <laughs> 1 2 3 4ประมาณ4 เดือนอะจนถึงจะได้ดูลูกพรุน ใช่ใช่เขาเปล่งยอดออกเขาจะออกแล้ว ต่อไปก็เขียวอันนี้ก็ใบร่วงไม่หมดนะคะเนี่ย มันอยู่เตี้ยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เขาก็ออกดอกแล้วตะปุ่ม ยังบอกว่าต้นไม้ที่ประเทศนอกนี่ หน้าหนาวนี่เหมือนตายแต่เขาไม่ตายอะ แปลก แปลกแต่จริง สวัสดีค่ะคุณสุสวัสดีเศรษฐีขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คุณสุภราขอบคุณมากๆค่ะ เศรษฐีรวยไม่เลิกทำ YouTube ทำไมนะ <laughs> ว่ารวยไม่เลิกนี่ทำทำไมเนี่ยเศรษฐีโอ้ยเนาะ <laughs> ตึกโน้นก็เป็นพวก contour นะคะเป็น contour ทั้งนั้นเลย รถนี่ก็รถพนักงาน ดูค่ะลานจอดรถเขากว้าง กว้างมากจากมุมนี้นะคะ จากรถตรงนี้ ก็ยาวไปโน่นเลย นู่น แต่เดี๋ยวนี้ที่จอดรถน่ะ ต้องเสียเงินนะคะ ถ้าไม่ใช่พนักงานน่ะ บางที่นี่ต้องเสีย ขนาดที่อพาร์ตเมนต์เขาก็ยังเสียเลยนะ ลูกชายก็ถูกปรับ <chuckles> ขนาดอพาร์ตเมนต์ของตัวเองนะ ที่จอดรถของตัวเองอะ เพราะว่าเขาลืมตั้ง เขาเอารถบริษัทมาใช้เนาะ เอารถเข้าอู่ แล้วเขาลืมตั้งเวลาเสีย 750 บ้านเราก็ 3,000 กว่า 3,000 เกือบ 4,000 อะ บ้านเราอะ ถ้ามีแขกมีเพื่อนมาบ้านนี่ต้องตั้งเวลาให้เขานะคะ ถ้าไม่ตั้งก็ถูกปรับ เขาจะมีคนมาตรวจทุกชั่วโมง ขึ้นกระเช้ากันไหมคะ <chuckles> สวัสดีค่ะคุณเนง <chuckles> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มัวแต่คุยก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ละค่ะ ทักทายกันนะคะ คุณเน่งก็ คุณยายสวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณยายเทพ ขอบคุณลุงเฮิร์น ป้าเทา เศรษฐี คุณสุภลักษณ์ คุณเน่ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องนวล เอ่ยชื่อใครไม่หมดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ้าว คนทำความสะอาดลงแล้ว อันนี้ใช้มือถือ <chuckles> มือก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ หนาวเย็นมือ <chuckles> ท้องฟ้าแจ่มใส พอค่ะ อีกนาทีนึงก็ลงแล้วค่ะทุกคน ไม่รบกวนนานค่ะ สูงจังค่ะ สูงมากเลยพี่ เห็นแล้วบางทีก็ขนาดมองยังแบบขาสั่น <laughs> มองยังขาสั่น น่าขึ้นชมวิวใช่ไหม <chuckles> ไม่เอาละค่ะ <laughs> โอ้ ปีไหน ปีก่อนนู้นไปเที่ยวประเทศอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ละ ไปขึ้นกระเช้า โอ้โห แทบตาย คุณพระคุณเจ้าพ่อแม่มาหมดเลย ลงได้ร้องไห้โฮเลยเชื่อไหม ขนาดแก่ๆนะ <laughs> ร้องไม่อายคนด้วย พอลงจากกระเช้าได้ ร้องไห้เฉยเลยอ่ะ ไม่เข้าใจตัวเองว่าเป็นเพราะอะไร <chuckles> ใส่ร่มชูชีพ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะคุณเหน่ง ถ้าคนกลัวความสูงก็สูงจริงนะคะเนี่ย สูง เขาเป็นบริษัท ให้เช่ารถกระเช้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็รถยกรถเข็นอะไรมีทุกอย่าง กานี่ไปทุกที่จริงๆ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณคุณเหน่ง ขอบคุณ ยายเทพ ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณคุณสุภลักษณ์นะคะ ขอบคุณเศรษฐีนะคะ ขอบคุณน้องนวล ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ